ก็มันจะให้อะไรอย่างล้ำเหลือฮะกินนมก็กล้าแล้วเนี่ยต้วงตัวป้อมาได้แต่
อ๋อ แม่มันก็ได้แต่เดือดอย่างนั้นเหลือฮะ มันเจ็บท้องมันก้า เอามาหิงทาท้องมาเหกะเอาเพะอุ้มมาเพะ
เจ็บท้องเจ็บท้องอย่างที่ไหนให้กินนมมันตะกะ ปิดนมยากเหียยากได้ก็ได้นี่
ก็สูยังมาลองถามอีป้อฮั่นเปิ้นมีลูกจะเป็นเกิ้งโลแล้วเปิ้นปีนมลูกจะได้รอบถามเปิ้นฮั่นกา
เออป้อกินข้าวกับอย่างอ่ะเขาอยากกินมาแล้วเตือนเนี่ย
เออเกี่ยวข้าวกับไอติมนะมันลื่นหม้อดี มึงยังหยัง
ก็เขาจะถามอีป้อวิธีปิดนมละอ่อน ลูกเขาแบบปิดนมเตือนเนี่ย
โอ้ยไปยากมันหยังมึงก็เอาบักแขว้งโคมถูนมมึงหั่นกะ
เขาก็ใส่แล้วนะอีป้อมันยังกินได้อยู่อ่ะ
ปะไอ้นี่ใหญ่มากไอ้มักโขมเนอะอี เอ๊ะถ้าอย่างอันก็ลองเอาขี้เมียงยองหัวนมดีกะอี
อันใหญ่แม่มันก็จะมักเมียของหมอกะอีป้อ
อันมึงลองกักนมมันกะเนาะขับมาลองเอามีนหม้อขางทานมมึงหันอีกเกือมันหันดำคือลือมันกลัวมันจะบักกินแล้วโห
แล้วมันจะล้างออกวะอีป้อ
มาเนอะมาเนอะกินข้าว กินข้าวเนี่ยได้ห้องกูคาบแก กินแล้วก็จะได้ไปการผายการมัน เป็นได้พ่องอีกหน่อย เอามีนหม้อแกงตานมได้ผลก่อน
แต่ถ้าจะดีแต่อีป้อไอ้แดงมากินแล้วเฮ้ย
นะเช่นผมบังภูเขานะแค่กำเดียวจ้าเนาะอืม โอ้แล้วผัวมึงไหนมากินเถอะ
ไอ้ ไอ้แซม ลูกมากินข้าวไงขวายแล้ว
เฮ้ยกินก่อนนะเจ้าเขาอยากเจ้าเฮ้ย
โอ้โห อันแต่คืนนี่มันถ้าจะได้ผลทั้งผัวมึงว่าเฮ้ย พอนะปากดำคือลือใคร
เอ้ยหน้ามีกระมินดำก็เลอะขจายไปล้างหน้าเหียไอ้ต้นไปไป
หน้าไผ่ดำ
สูนั่นนะไปไปล้าง
มันเป็นดำกำอย่างเมื่อใดฮะ
แทบไปไป
ชาย